สวัสดีค่ะพี่น้องนะมาพบกับสาวภูไทนะคะ ในช่องสาวภูไทยายเตื่อยจ้านะคะยายเตื่อยจ้านะคะนะมาพบกับยายเตื่อยนะคะ มื้อนี้ยายเตื่อยพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ ต้นอ่าดอกกระเจียวนะพี่น้อง ดอกกะเจืยวแดงนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเพรชน้ำหนึ่งนะคะ กำลังสิเพาะปลูกเนาะพี่น้องเนาะเอามาฝังไว้ขุดมาจากป่าพี่น้องนะคะยายเตื่อยก็สิทำการเพาะไว้นะคะเนาะ อันนี้ยายเตื่อยฝังไว้เดี๋ยวพอมีเวลายายเตื่อยก็สิอ่าแยกหัวนะคะเนาะให้หัวเพิ่นแตกออกหลายๆก่อนให้เพาะมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะยายเตื่อยขุดมาจากป่านะคะ อันนี้คือของป่านะกระเจียวป่านะคะไม่ได้ไม่ได้ซื้อพันธุ์มานะคะขุดมาจากป่านะคะ นี่หัวหัวก็เริ่มแตกออกนะคะแง่งออกแล้วพี่น้องนะคะเนาะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆยายเตื่อยก็สิอ่าให้มันแตกหัวออกอีกจักหน่อยเนาะคะพี่น้องพอเลยให้มันนี่ยายเตื่อยก็สิแยกออกนะคะเนาะ มา ดอกของกระเจียวนี้นะคะเนาะอ่าเอามาทำประโยชน์ได้แล้วพี่น้องนะคะมาอ่าต้มจ้ำแจ่วแล้วพี่น้องเนาะ เอามาแกงได้พี่น้องนะคะแกงแกงก็ได้นะคะต้มจ้ำแจ่วก็ได้บางคนอาจจะบ่ฮู้ว่าดอกกระเจียวแกงได้บ่นะคะแกงได้นะคะเนาะอ่าเป็นผักรวมนะคะเนาะ แล้วก็หัวของเพิ่นนี่เขาสิเอามาส่วนมากแล้วเขาเจ้าสิขุดมาเฮ็ดอันขนมหวานนะพี่น้องเนาะ เอออีหลีได้พี่น้องนะคะบ้านยายเตื่อยเขาจะขุดหัวดอกกระเจียวนี่มาฝานฝานฝานแล้วเขาเจ้าก็สิไปเฮ็ดขนมนะคะเนาะ แต่วิธีเฮ็ดนี่ยายเตื่อยบ่ฮู้นะคะฮู้แต่ว่าหัวดอกกระเจียวนี่กินได้เนาะพี่น้อง ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตื่อยก็แค่เอาต้นดอกกระเจียวที่ปลูกไว้นะเพื่อเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของยายเตื่อยนะคะเอาเอามาเอามาจากป่านะคะเรามาปลูกไว้นะคะเดี๋ยวยายเตื่อยก็จะทำการแยกนะคะเนาะเดี๋ยวรอให้เขากอใหญ่ๆกว่านี้หน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ยายเตื่อยก็ขออ่าอย่าลืมด้วยพี่น้องนะกดอ่าไลค์ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อนะคะเนาะอ่า ดูคลิปยายเตื่อยให้เยอะๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจยายเตื่อยนะคะลืมกดกระดิ่งไว้นะคะเพื่อนๆนะที่เข้ามาใหม่นะคะกดกระดิ่งไว้เดี๋ยวยายเตื่อยจะกลับไปให้ทุกบ้านเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยายเตื่อยจะออกมาจากสวนยางยายเตื่อยจะไปหาทันทีนะคะเนาะ ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ยายเตื่อยก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะคะค่อยพ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะสบายดีเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ